คลิปสลับตัวแกล้งคนนั่นเอง
ใช่ วันนี้เป็นคลิปสลับตัวแกล้งกินไข่เต่า
เดิม
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะกินได้กี่ลูกแล้วลูกใหญ่ด้วยนี่สองลูกอะเพิ่มมาครับสิบลูก มันยังไม่รู้สึกอิ่มเลยตอนนี้ เอาอยู่ครับ
ทอดไม่ทันพ่อค้าทอดไม่ทัน
อุ้ย
สวัสดีครับวันนี้พวกเราแฝดสยอง
สวัสดีครับวันนี้พวกเรา FADSAYONG ครับผม
วันนี้
พวกเราแต่งตัวเหมือนกันอีกแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้ว่าคือคอนเทนต์อะไร
ก็คือคลิปสลับตัวแกล้งคนนั่นเอง
ใช่ วันนี้เป็นคลิปสลับตัวแกล้งกินไข่เต่าอ่าทุกคนอาจจะรู้ว่าไข่เต่าแต่เขามีชื่อเรียกหลายหลายชื่อมากว่ามันเดี๋ยวถกเถียงกันว่าไข่นกกระทาหรือไข่เต่า
เหมือนเดิม เออก็จริงแต่เราเรียกกันว่าไข่เต่าแต่ถ้าใครพูดว่าไข่นกกระทาผมก็เข้าใจอยู่ดี
อืม ใช่ แต่ผมเรียกไข่เต่า ทุกคนอาจจะเคยรู้จักว่าไข่เต่ามันลูกประมาณแค่นี้ แต่ไม่เคยเห็นใครจะกินเยอะ มันไม่ใช่ของกินที่จะต้องกินเยอะ วันนี้เราจะลองไปดูว่าแม่ค้าจะงงไหมว่าถ้าเราไปขอแบบยืนกินหน้าร้านเลยแล้วเราจะกินได้สักกี่ลูก
ไข่เต่านะ
ไข่เต่า
เออแต่มันก็ดูเยอะจริงๆแหละถ้าถ้ากินเป็นลูกอ่ะ
มันมันมันก็แปลกนะ ใช่ มันก็แปลกอยู่อ่ะ
เออ
เพราะปกติมันไม่ได้กินเยอะไงไข่เต่ามันมันลูก
เพราะพวกผมก็ไม่ได้กินเยอะอยู่แล้ว
ปกติมันก็แบบซื้อ ยี่สิบบาทแล้วกินแค่นั้นก็จบ มันไม่ใช่ของกินที่ให้กินให้อิ่ม ก็เลยจะจะลองไปกินดูวันนี้ ซึ่งการแต่งตัวของเรานี้ก็
ชิวๆอยู่ที่ว่า
เสื้อกล้ามกางเกงเพราะมันเพราะมันตลาดแถวบ้าน
อยู่ที่ว่าเขาจะจับได้หรือเปล่าเพราะว่าเราใส่เสื้อกล้ามเลยรอยสักคือเห็น
ใช่ ใช่ มันก็มันก็เหมือนกันอยู่ก็คล้ายๆอยู่ก็กินอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันอยู่
รอยสักคือเห็น
แล้วมีพ็อปเป็นแว่นหนึ่งอ่ะเอาแว่นอยู่ไหนวะ แว่นหนึ่งอัน แว่นหนึ่งอันก็แบบว่าใครไปกินก็สลับไปใส่
คิดว่าจะกินได้กี่ลูก
อันนี้เราไม่ออกเลย ไม่เคยลองกินนะอย่างอย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราประเมินได้ว่าเราเคยกินแต่อย่างไข่เต่าอ่ะประเมินไม่ได้ว่าจะกินกี่ลูก
ผมบอกเลยว่าช่วงนี้เรากินได้น้อยลงเยอะ
จริง
เรากินได้น้อยลงเยอะแต่ประเด็นคือเราจะไปดูว่าแม่ค้าจะจับเราได้ไหมว่าเรามีสองคนแค่นั้นเลย
ถั่วต้วม
อ่า
ไปเดี๋ยวเราทำที่ตลาดกันเลยไป
Let's go
let's go โอเคทุกคนตรงนี้เราอยู่ที่ตลาดละ นี่ครับร้านไข่เต่าของเราก็คือร้านนี้ เราจะลงไปแล้วก็ไปขอให้เขาถ่ายกันเลยดื้อๆเลยไปขอถ่ายดื้อๆแล้วอ่ะมาดูกันว่าผมจะกินได้กี่ลูกถามเขาว่าเอ้ยมีคนปกติอ่ะกินได้กันกี่ลูกเดี๋ยวไปคุยกันหน้าร้านเลย
ว่า
เรียว
ว่าเขาจับได้ไหมไม่ได้หรอก
ๆโอ้ยเราเคยโดนจับได้เหรอวะ
เราไม่เคยโดนจับได้
เออโอ้แสงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้เอ่อผมขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ได้นะครับก็ผมจะมาขอนั่งกินยืนกินตรงนี้เลยนะ
ได้ค่ะ
ปกติขายยังไงครับผม
เอ่อมียี่สิบสามสิบสี่สิบค่ะ
ได้ยี่สิบได้กี่ลูกครับ
ยี่สิบสิบสามลูกค่ะ
เอาถ้วยละสิบลูกได้ไหมจะได้นับง่าย ผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะกินได้กี่ลูกเออพี่ว่าคนปกติจะกินได้สักกี่ลูกอะไข่เต่าแบบเนี้ย
สามสิบก็น่าจะได้นะ
สามสิบใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่เคยกินเพราะอะไรพวกนี้มันไม่น่าจะได้กินได้เยอะเท่าไหร่เอาก่อนเลยสิบลูก ผมถามได้ไหมครับปกติไข่เต่าอ่ะเขาเรียกไข่นกกระทาหรือเรียกไข่เต่า
แล้วแต่คนเรียกใช่ค่ะบางคนก็เรียกไข่เต่า
แล้วแต่คนเรียก
บางคนก็เรียกไข่นก
ไข่นกกระทาเออทำไมเนาะแปลกผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้สิบลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอาไม้จิ้มไหมคะ
เอาไม้จิ้มก็ได้ครับผมถามพ่อค้าได้ไหมครับพ่อค้าเคยกินมากสุดกี่ลูกครับ สามสิบบาทสามสิบบาทกี่ลูกได้
ยี่สิบสามลูก
ยี่สิบสามลูกมาดูไข่เต่ากัน นี่ สิบลูก ไข่นกกระทาไข่เต่าสรุปมันคืออย่างเดียวกันนะครับทุกคนโอ้อร่อย นั่งกินเลยชิวๆอันนี้แม่ค้าอนุญาตแล้วถ้าปกติมีคนมาแบบว่าขอกินเยอะอย่างนี้ไหมครับ
ไม่นะคะ
ไม่มีนะครับ
คนแรก
มันก็ไม่น่าจะมีหรอกผมว่า
ใช่
อืม ไข่เต่าทำมาจากอะไรครับ
แป้งกับมันค่ะ
แป้งกับมัน
ใช่
แล้วที่สีไม่เหมือนกันนี่มันทำมาจากอะไรครับ
อันนี้มันม่วงค่ะ
มันม่วงมันแครอทเป็นความรู้ไว้ แต่ก็ถามไม่เฉยไม่ทำเองหรอกทำไม่เป็นโอ้ยลูกใหญ่อ่ะจะถึงสามสิบลูกไหมเนี่ยปกติร้านเปิดกี่โมงครับสี่โมง
สี่โมงถึงสามทุ่มค่ะ
ถ้าผมกินสักสามสิบนี่ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหม แต่ผมน่าจะอิ่มกว่าเอาน้ำด้วยเอาน้ำส้มครับเดี๋ยวผมคิดตังค์ทีเดียวนะผมไม่กินหรอก <laughs> วันนึงปกติขายกี่พันเออกี่กี่ลูกได้ครับกี่ลูก
กล่องก็ประมาณ วันหนึ่งก็สิบกล่อง
วันหนึ่งสิบกล่องกล่องละกี่ลูกครับ
กล่องละประมาณหกสิบกว่าลูก
โอ้เยอะอยู่นะหกร้อยลูกเหมือนกินเลยแต่กรอบแล้วลูกใหญ่ด้วยนี่สองลูกอะเพิ่มมาครับสิบลูกตอนนี้เต็มปากผมไม่มีใครมาเคยกินไข่เต่าเยอะเท่าผมหรอกมั้งวันนี้ผมอยากมาทำสถิติแม่เอาสักสามสิบเอ็ดลูกใช่ไหมเมื่อกี้บอกสามสิบลูกผมเอาสามสิบเอ็ดลูกก็น่าเยอะแล้วลองชิมน้ำส้มก่อน
สีเหลือง
อืมน้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมขอไปดูวิธีการทอดได้ไหม ได้เนาะ ทำเป็นร้านตัวเองเลย อ๋อคือมันต้องบดด้วย ให้มันฟูใช่ไหมอันเนี้ยอืมถ้าไม่บดมันจะฟูไหมครับ
เท่าไหร่
แต่มันแล้วมันจะกรอบไหมก็ไม่กรอบหน่อยลูกค้ามาลูกค้ามา
ผสมค่ะ
เดี๋ยวเราลูกค้ามาใช่ไหมเรามายืนกินตรงนี้เอาลูกค้าไม่อยู่เราไปยืนกินตรงนู้น อ๋อ
กินสดๆจากเตา
บ้าคือจากเตา เรารู้สูตรแล้วเมื่อกี้ขโมยสูตรแล้วเดี๋ยวมาขายข้างๆนี้ ยี่สิบลูกแล้วเอายี่สิบลูกอะ อือเต็มปากเอาอีกมาอีกเอาผสมเลยครับลูกค้าเยอะนะลูกค้าเยอะเขาอร่อยจริงๆบิวเคยซื้อไปให้ผมกินแล้วที่บ้าน
ผสม
อีกน้ำหนึ่งน้ำไหมเดี๋ยวอีกน้ำนึงให้บาส
ผสมกันได้นะ
เมื่อกี้ ยี่สิบลูกเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบสามลูกอืมใครบอกว่ากินง่ายมาลองดู
ขอบคุณค่ะ
มันกรอบแต่มันแบบว่าชิ้นใหญ่อะเต็มปากอะ มันม่วง อันนี้มันอะไร
มันแครอท
มันแครอท
มันสีส้มอ่ะ
ลูกชิ้น ผมสามสิบแล้วประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระเพาะ ผมพูดเล่นผมจะอิ่มแล้วหลอกหลอก แอบตักเกินให้ผมไหมเนี่ย เดี๋ยวผมต้องนับก่อน สองสามสาม สิบโอเคสิบครบทั้งหมดนี่คือผมสี่สิบลูกแล้วนะแม่ค้า เยอะมากแล้วอ่ะแต่จริงๆมันยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะผมเลยนะไปขี้โม้แล้วอ่ะพ่อค้าคิดในใจมันจะพูดเยอะดีกว่าคุณฝนจะตกอ่ะ ไม่เป็นไรมีหลังคาอยู่
เดี๋ยวพ่อค้าทอดไม่ทันแล้ว
ผมว่ากินไม่ทันแล้วเพราะพ่อค้าทอดไม่ทัน ลูกใหญ่ขนาดนี้ถ้าไม่กรอบนี่ซวยเลยอ่ะยียังกรอบอยู่ เนี่ยผมบอกเลยถ้าไม่กรอบนี่ผมซวยเลยลูกอย่างเงี้ย เอ้ยทำลูกชิ้นก่อนทำลูกชิ้น
พี่จะหมดแล้วนี่
บอกว่าจะหมดนี่ไม้นี่เคี้ยวอีกสิบนาทีเนี่ยเฮ้ยหมดอันนี้เท่าไหร่สี่สิบยังไม่อิ่มเลยอ่ะแม่ฮะ
สี่สิบลูก
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะดูว่าบิวกินอ่ะบิวกินกี่ลูก
สิบถึงสิบห้า ได้อยู่
มันลูกใหญ่มากเลยนะ
แบบ
จุกๆเลยอ่ะแล้วแม่ค้ากินกี่ลูกครับ
สิบแค่นั้น
พ่อค้าพ่อค้ายี่สิบสามแม่ค้าสิบมึงเป็นใครอ่ะ ฮะสี่สิบแล้วเอาอีกแล้วเหรอ แม่ค้าขยันทำอ่ะ ลูกค้าไม่ไม่ ไม่เทคนิคด้วยนะต้องตากพัดลม นี่เดี๋ยวขโมยสูตรแล้วขโมยสูตรจริงๆไม่ตั้งใจมาหาคลิปมาผมตั้งใจมาขโมยสูตรสี่สิบลูกละ เดี๋ยวผมนับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคสิบลูก
โอ้ เขาเติมแล้ว
คือตรงนี้ต้องอยู่ในท้องผมให้หมดเอาผมจัดระเบียบท้องก่อนเฮ้ยขยับไปทางนั้นเลยลูก กินไปก็เขินไปเขากินเยอะอะไรขนาดนี้เอาพอก่อนก็ได้ครับพอก่อนก็ได้ครับไม่ จะขายของกูนี่แหละไม่ได้จะให้มึง เอาครึ่งกระเพาะได้อยู่แล้วเนี้ยเฮ้ยถ้าห้าสิบลูกครึ่งกระเพาะถ้าผมถึงร้อยลูกอ่ะ เนี่ยห้าสิบลูกครึ่งกระเพาะมันยังไม่รู้สึกอิ่มเลยตอนนี้ เขาซุบซิบอะไรกันครับ ผมขอแอบฟังได้ไหม ลูกที่ห้าสิบ
ผมเติมเติมเติม
ไปลูกห้าสิบ โอ้โหผมขออีกสิบลูกครับ ผมหยุดแต่เราไม่หยุด
ฝนมาแต่เราไม่หยุด
อ๋อ เฮ้ยแบบโกโปรจะหมดแบบโกโปรจะหมดเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบบโกโปรเดี๋ยวผมมาไหมคะไปเปลี่ยนแบบโกโปรโอ้ยฝนก็ตก
ดูอยู่นี่
เอ้า เออ เดี๋ยวผมสลับตัวนะทุกคนไป
ตัว แบตแม่งแบตแม่งหมดไหนเรามากินต่อกันเลยดีกว่านี่เฮ้ยเรามาทำ challenge นี้กันดีกว่ายัดใส่ปากได้กี่ลูกเอาวะ เอาวะมือเลยนะขออนุญาตใช้มือเลยนะ
โอ้โอ้
ลูกมันใหญ่จัด
ใหญ่สามลูกสามลูกก็เต็มปากอ่ะเอ้ยอันนี้มันมีใบเตยไหมครับปกติอ่ะ
อ่าไม่มี
ไม่มีเหรอ
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ใบเตยคนน้ำมันก่อน
อืมลงมาลงมาครับลงมาครับลูกค้ามาเรื่อยครับวันนี้เขามันไม่อร่อยผมก็กินได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันอร่อยไง อืมผมเอาน้ำนิดหนึ่งด้วย เอาเพิ่มเลยครับยังไม่อิ่มเลยอ่ะผมครับตอนนี้เท่าไหร่นะหกสิบบนนี้เจ็ดสิบ
ขอบคุณครับเรามาลองน้ำนี้ก่อนดีกว่าอันนี้มันคือน้ำอะไรนะครับ
เก๊กฮวยค่ะ
เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ สดชื่น ฮวย อืม ลมมาแล้วไม่ไม่มาแค่ฝนเอ้ยไม่ไม่ได้มาแค่ลมมาแค่ฝนเอ้ยอะไรวะกูพูดอะไรวะ
ไม่ได้มาแค่ฝนลมมาด้วย
เออลิ้นพันหมดแล้วมันตกแบบนี้มากี่วันติดแล้ว สามวันแล้วเหรอ
สามวัน
ทำไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดเลยอะเราจะซักกันแบบจริงจังก่อน ก็เวอร์ไปป่ะถ้าสมมติว่ากินร้อยนึงเวอร์อยู่นะ
สถิติที่นี่
ไม่พอเหรอเจ็ดสิบนี่ไม่พอเหรออ้าย เอาอีกครับ
ทอดไม่ทันพ่อค้าทอดไม่ทัน
อุ้ย อ๋อเดี๋ยวผมกินช้าให้ก็ได้ <laughs> โอ้โอ้ โอ้เฮ้ยมือไม้สั่นแม่ค้ามือไม้สั่นแล้ว นี่ครับเจ็ดสิบแล้วทั้งหมดอันนี้ก็แปดสิบโอ้ โอ้ฝนใจเย็นนะฝนขอให้มันมีฝนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ย่อท้อต่อสถิติของผมอยู่แล้วถาดใหม่แล้วนะ ถาดใหม่แล้วนะเนี่ยเรากินจะหมดถาดนี้แล้วนะฝนหนาวหนาวเจอกับไข่เต่าร้อนๆเรามาหลบตรงนี้ดีกว่าฝนตกแบบนี้ปิดร้านเลยไหมครับ
ยัง
โอ้ อุปสรรคมันเยอะครับทุกคน แปดสิบแล้วครับ พ่อค้ายิ้มอันนี้ก็เป็นลูกที่แบบแปดสิบเอาอีกครับ
ครับผมครับ
ทำไมลูกมันใหญ่ขึ้นหรอพ่อค้า
ก็แรง
แรงให้มันใหญ่ขึ้นไอ้นี่ไม่กินไม่อิ่มสักทีอันนี้ร้อนๆ อืม ร้อนๆเลยมันเนี้ย ก็เยอะสุดกินได้สามสิบใช่ไหมล่ะของมันอร่อยนะก็เลยกินได้เยอะ เริ่มเรียงก่อน เริ่มเริ่มใกล้ใกล้จุดที่เราจะอิ่มแล้วนะครับเราก็จะขืนกินให้เยอะที่สุดเท่าที่กินได้เพื่อสถิติของเรา
นี่ก็เก้าสิบแล้ว
ใช่ไหมอันนี้คือเก้าสิบแล้วใช่ไหมครับจะถึงร้อยไหมนะมาดูดิ ลูกโคตรใหญ่เลย
สองร้อยนี่เท่ากับหนึ่งถุงเลยนะ
หนึ่งถุงแล้วเป็นกิโลได้ไหมครับเนี่ย เป็นกิโลเลยเหรอร้อยลูกเลยเหรอพี่ไข่เต่ามันมีความหนึบหนึบหนึบข้างในอ่ะแล้วคือเอาอ่ะเคี้ยวมาเก้าสิบลูกแล้วอ่ะกาทำด้วยอ่ะแต่รู้สึกว่าตัวเองอิ่มแล้วนะเพราะใครอยากให้ผมกินร้อยลูกไหม ถ้าอยากให้กินตักให้ผมเลย
ได้
แล้วไปด้วยไม่คิดเลยเลยพ่อค้าผม ครับผม โหเว้ยตอนนี้ สิบชิ้นสุดท้ายที่เราจะแตะหนึ่งร้อยลูกแล้วผมก็จะกลับไปนอนตายที่บ้านอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ทำก็
อ๋อช่วงแรกจำสูตรไม่ได้แต่ตอนนี้จำได้ใช่ไหมครับ
สำคัญ
จำได้ผมก็มาขโมยสูตรต่อ สิบลูกสุดท้าย อ๋อเขย่าให้มันลงมาข้างล่างก่อนรีก่อน ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเคี้ยวเริ่มกลืนไม่ลงแล้วเพราะมันอิ่มไง
มันมีประโยชน์
ใช่มันมีประโยชน์ทำไมเธอถึงชอบมันอ่ะทำไมเธอไม่ชอบเรา นั่น ไปแบบแนวเศร้าแล้วนะขอเรื่อยๆแล้วกันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้นเนี่ย ตอนนี้ในตลาดมีแค่ผมครับเพราะว่าฝนตก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดเอง
เจ็ดเองแล้วไม่คิดหรอว่าเก้าสิบลูกที่ผ่านมาไอ้เจ็ดเองมันมันก็เยอะนะ ไข่เต่าอร่อยจังเลยตอนนี้ไม่อยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้
อีกเจ็ดลูกเรียงไม่พอ
ปั๊บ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 พูดไม่ออกอะไม่ไหวที่มันอยู่เนี่ย
ค่อยๆเรียงใช่ไหม
คงค่อยเรียงแรกๆก็ซ่าหลังๆก็เงียบ อันนี้ผมก็เริ่มอิ่มแล้วแต่ผมพยายามทำให้มันได้หนึ่งร้อยลูกไงครับเพื่อสื่อสีที่มันแบบว่าเลขกลมๆสวยๆคือ
สี่ลูกเอง
รู้สึกว่าถ้วยนี้นานเป็นพิเศษแล้ว โอ้ย มือสั่นแล้ว คิดเอาอ่ะสองลูกยังไม่อยากยังไม่อยากเอาเข้าไปตอนเนี้ยแต่มันต้องทำไงมันต้องเข้าไปน้อง
ทีเดียวเลยค่ะทีเดียวสองลูกเองสองลูกค่ะ เพื่อคนดู
เก้าสิบแปดแล้วมั้ยที่กินไปอ่ะ
ใช่
เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยอ่ะ
ใช่
แอนแน่ ความใจดีจะหนึ่งร้อยแล้วว่ะเดี๋ยวขอเสียบสวยๆก่อนเอานะ สามสองหนึ่ง หนึ่งร้อยเฮ้ยฝนหยุดพอดีเลยฝนหยุดตอนที่ผมกินเสร็จพอดีเลยก็คือเขาบอกว่า
อนุญาตให้กลับได้
อนุญาตให้กลับแล้วร้อยลูกพอละ เรียบร้อยครับโอ้โห ขอบคุณครับหนึ่งร้อยลูกเดี๋ยวเราทำการคิดตังค์กันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้พ่อค้าเราฝากร้านอยู่แถวไหนครับร้านนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรตรงเนี้ย
แถวหมู่บ้านเซนโทครับ
อ่าแถวหมู่บ้านเซนโท
ใช่เซนโท
แถวรังสิต
อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านผมนี่แหละถ้าใครรู้ว่าหมู่บ้านผมอยู่แถวไหนก็มาชื่อร้านคืออะไรนะครับ
ต่อไข่เต่าครับคนแรก
ตกใจไหมครับ
ตกใจครับ
ใช่ผมยังตกใจตัวเองอยู่เลย <laughs> แม่ค้ายังยิ้มอยู่ ขอปลดปลดเข็มขัดก่อนนะตอนนี้มันแน่นตอนนี้คือแน่นไปหมดแล้วถ้ามีใครทำสถิติเกินผมก็ติดต่อผมมานะผมจะมาล้มใหม่อีกรอบ ไม่น่ามีแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ทุกคนอยากให้ผมไปกินร้านอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมด้วยอ่าช่องอีคัมโซยนี่อีคัมโซย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านกันแล้วครับผม
หลังจากที่ปิดคลิปจากที่นู่นก็คือเราไม่ได้เฉลย
กูก็ยังไม่ได้คุยกับมึงว่ามึงคุยอะไรกับเขาบ้าง
ก็กูยังไม่ได้เฉลยไงกูก็ปิดคลิปเลย
แต่ไม่เอ้า อ๋อเออไม่ได้เฉลยแล้วไงต่อ
ก็เดี๋ยวเขาก็เห็นคลิปเราเอง
อ๋อคือกะให้เขามาเห็นเองเลย
น่าจะเห็นนะ
น่าจะเห็น
เขาบอกเขาไปแล้วว่าลงช่องนี้นะตอนท้ายอ่ะ
อืม
อ๋อแต่พอพูดชื่อแฝดเขาน่าจะรู้แล้วมั้ง
บอกอีคำโซย
บอกอีกคำ
อีคอมโซอีกแล้วอ่ะไม่ใช่ของกูอ่ะ
เอออีคำโซย
อีคอมโซแล้วเขาว่าไงบ้างกินมึงกินไปทั้งหมดเท่าไหร่
กูบอกไปว่าถ้าสมมุติว่ามีใครทำได้เยอะกว่าหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมกลับมาทำอีก
อ๋อคือมึงกินห้าสิบเท่ากูเลยใช่ไหม
เออแล้วเขาเขาบอกว่า
ก็ร้อยหนึ่งพอดี
เออคงไม่มีแล้วล่ะครับ ไม่น่ามีแล้วครับใช่
ใครจะไปมีใครจะไปกินหนึ่งร้อยลูก
โคตรอิ่มเลยอะโอเคคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอโทษเจ้าของร้านไข่เต่าด้วยนะครับ
ขอโทษด้วยครับผม
ถ้าเขาไม่เห็นคลิปนี้ก็คือมันเป็นคอนเทนต์เราแกล้ง
เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนคือผมก็จ่ายเงินตามราคาที่ผมกินปกตินะไม่ได้แบบบุฟเฟ่อะไรที่แบบว่ากินคนเดียวจ่ายสองนี้ไม่ใช่นะ
ใช่
นี่เราจ่ายปกติอยากดูคลิปสลับตัวกินอะไรอีกคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดการ
ถูกนี่
เดี๋ยวผมจัดการไปถ่ายมาให้นะกูบอกเลยว่าวันนี้ไข่เต่าร้านนี้ไม่กรอบขึ้นมาเราสวยแน่
ปวดกราม
เออบางทีเจอไข่เต่าร้านอื่นอะ อื้อหือ
อันนี้กรอบจริง
อันนี้กรอบเหมือนกันนะกินได้แค่หนึ่งเก้าสิบมันกรอบเหมือนกันเหรอ
กรอบแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เอ เอส เอ็ม อาร์ หนึ่งลูกได้ไหม
อ่าไปลองเอาลอง
ไม่เอาไม่ไม่ลองอะ
ลอง เอ เอสเอ็มอาร์
เอ้ยเวงเวง
เอ เอส เอ็ม อาร์
อุ้ยฟังเสียงนี่
ไหน ไหนลองลองลองขอลองฟังเสียงว่า
อ่ะนี่
ไม่เอาอะ โอเคหนึ่งร้อยหนึ่งลูก
หนึ่งร้อยสองลูกก็ได้จริงๆอ่ะกูอ่ะยังไม่อิ่มกูเห็นฝนตกลงแรงอ่ะเปลี่ยนสลับตัวไม่ทันก็เลยรีบไปเลยไม่ได้บอกบิวด้วยอยู่ดีคว้าโกโปรไปบอกจะสลับตัวแล้วอ่ะให้รู้ กัดง่ายๆเลยยืมเสียง
ไม่ใช่เสียงกรอบเลย
ยืมเสียงอ่ะ
ไม่ใช่เสียงกรอบละ
ยืมเสียงอ่ะเจอครับ